แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เล็บของหนูหน้าเล็บยาว หนูห้ามทำแบบนี้ แล้วก็เช็ค อย่างเงี้ย ห้ามไปทำ ถ้าเกิดเนื้อเราเยอะแล้วเวลาหนูทำแล้วหนูไปกดอะค่ะ มันจะทำให้เล็บแทงอยู่ในเนื้อแล้วทำให้เราอักเสบเป็นแผล ต้องไม่เอานิ้วมาเกยเช็คว่าเจ็บไม่เจ็บ เพราะยังไงมันเจ็บแน่นอน เพราะว่าเนื้อเราเยอะนะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดเรามีแผล ห้ามปล่อยให้เป็นคราบนะคะ หนูจะต้องเช็ดทำความสะอาดเอาน้ำเกลือเทถู กลัวเหรอจะเป็นลมเหรอ ถ้าหนูกลัวหนูไม่ต้องดู
ปิดตา
นิดนึงค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องดูก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะกลัว
เป็นมา4 ปีแล้ว
ถ้าเป็น4 ปีแล้วถอดแล้ว บางทีหนังมันเยอะ เนื้อมันเยอะก็ดึงเนื้อเอา
มันถอดมาสองสามรอบ
ดูนะ
ครับผม
เล็บถอดเราต้องเลี้ยงค่ะ แต่ถ้าเกิดเราถอดเล็บแล้ว เราสมมุติว่าเราถอดแล้วเราไม่ดูแลแผลแล้วมันกลับมาเป็นแผลอะค่ะ หนูจะต้องรีบกลับมาทำแผลเหมือนตอนเราเป็นแผล พอแผลหายเราก็จะหายจากการเป็นเล็บขบนะคะ
ครับผม
นิดนึงลูก เก่งมาก หนึ่งสอง อ่ะลูกเก่งอ่ะลูกหลับตา ชิ้นมันเริ่มเลย อ่ะไนกี้ปิดคลิปเอิ่มหน่อย